สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดโลจันกระ
อำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุง
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตสอง
ผู้อำนวยการโรงเรียน นางคุณตา ณ พัทลุง ฉลาดรู้
ฉลาดคิด
ฉลาดทำ รู้ในสิ่งที่ควรรู้
รู้แล้วต้องรู้จักคิด
ทำในสิ่งที่ควรทำ
เด็กๆคะคุณครูมีคำถามมาถามเด็กๆค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการชื่อว่าอะไร
ตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ
ชื่ออะไรนะคะ
เพิ่มพูนชิด
อ่าพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิด โอเคเก่งมากเลย
เรียนดี มีความสุข เย้